ทุกคนครับกู้ภัยที่ปรากฏภาพอยู่หน้าบ้านของน้องนัทปงหรือว่าณัฐวุฒิปงลังกานักข่าวช่องแปดที่เสียชีวิตและมีประเด็นต่างๆตามมานะครับวันนี้มาให้ปากคำกับตำรวจและได้เปิดเผยกับนักข่าวในทุกประเด็นนะครับบอกว่ากรณีที่พูดถึงจำนวนเงิน หนึ่งแสน แล้วต่อเหลือ แปดหมื่นห้าพัน นั้นไม่ได้เกี่ยวกับเคสของน้องนัทนะครับเป็นเรื่องค่าทำศพของอีกเคสหนึ่งซึ่งตัวเองเนี่ยคุยกับเพื่อนว่าถ้า แปดหมื่นห้าพัน เนี่ยทำไม่ไหวถ้า เก้าหมื่น เนี่ยทำได้อยู่ส่วนในคลิปเสียงที่มีลักษณะการพูดคุยถึงเรื่องผงผงเนี่ยนะฮะเจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องผงแต่เสียงในกล้องวงจรปิดน่าจะผิดเพี้ยนไปเพราะว่าตัวเองพูดถึงเรื่องหงส์เพราะในบทสนทนาได้พูดถึงการจัดงานศพของผู้เสียชีวิตอีกรายว่างานศพจะจัดหงส์คู่หรือหงส์เดี่ยวประดับหน้าเมรุ ซึ่งทางกู้ภัยวันนี้ก็เอาภาพมาให้ดูด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเสียงก็เลยน่าจะผิดเพี้ยนไปนะครับส่วนอีกประเด็นในคลิปวงจรปิดนะครับที่ได้ยินตัวเองพูดว่ากินยาเกินขนาดอันนี้กู้ภัยยอมรับนะครับว่าเกี่ยวข้องกับประเด็นของน้องนัทฮะเพราะเป็นข้อมูลที่ตัวเองได้รับมาจากการโทรแจ้งว่าน้องนัทได้กินยาเกินขนาดส่วนที่บอกว่ามีการเตรียมผงยาเพื่อที่จะจบชีวิตตัวเองนั้นตัวเองฟังมาจากคนสองคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุตัวเองก็เลยบอกตำรวจให้มาถามคนสองคนในที่เกิดเหตุก็แล้วกันยืนยันนะครับตัวเลข หนึ่งแสน ไม่ได้เกี่ยวกับการรับสวยอะไรทั้งสิ้นเพราะถ้าตัวเองไปรับสวยแล้วเปลี่ยนแปลงผลชันสูตรของตัวน้องนัทตัวเองก็คงเดือดร้อนไปด้วยที่ไปทำแบบนั้นครับ